สวัสดีครับ ผมเหลิม ธิติสรรค์ ปั้นโหมดครับ เป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยครับ รู้จักครับ เพราะว่าต้องใช้ทางนี้อยู่ตลอดครับ มีครับ มีผมก็เคยเจอพวกพี่เขาบ่อยเหมือนกันครับ
ครับ
ก็มาเก็บตรวจเลือดแล้วก็เก็บสารต้องห้ามเนี่ยก็มีการให้ความรู้เรื่องสารต้องห้ามเนี่ยครับ
อ๋อ
ว่ากินอันนี้มันจะมีสารต้องห้ามหรือว่าตัวนี้ไม่มีหรือว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนจะกินสารต้องห้ามเนี่ยอันนี้จริงแล้วมันไม่ควรใช้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นข้อเสียกับนักกีฬาด้วย แล้วก็มันจะเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ด้วยครับ มีครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ
ครับ ส่วนมากจะเจอในต่างประเทศเพราะว่าไปแข่งต่างประเทศบ่อยเหมือนกัน
แมตช์พวกชิงแชมป์อะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็วิธีการตรวจอะไรก็คล้ายๆกับประเทศไทยไหมหรือเหมือนกันเลยเป๊ะกันเลย
เหมือนกันเลยครับว่าเหมือนกันเลย
ครับ อืมก็การทำงานก็เหมือนกันทุกประเทศนะครับ
ครับผม
เราเก่งไหมครับไปตรวจที่ต่างประเทศ
ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันมันเราไม่ค่อยรู้เลยครับว่าเขาให้เรากินอะไรไปอย่างเงี้ยว่ามัน
ครับ
ฉี่ออกไวๆอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ตรวจสาร
อ๋อ
อันนี้ไป
ครับ
ก็อยากจะแนะนำนักกีฬารุ่นใหม่ที่กำลังคิดว่าจะใช้สารต้องห้าม
ครับ
หรือว่าจำเป็นต้องใช้ในการรักษานะครับ ก็อยากให้ปรึกษาแพทย์ก่อนครับ เพราะว่าสารบางตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเจอโดปแล้วอาจจะทำให้เราหยุดเล่นกีฬาไปเลยก็ได้ครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็มาคุยวันนี้ก็มาคุยกับน้องเหลิมนะครับก็ได้รู้ข้อคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับน้องเหลิมนะครับเกี่ยวกับสารต้องห้ามทางการกีฬานะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเหลิมด้วยครับว่า
ขอบคุณครับ
ที่สละเวลามาตอบคำถามพวกพี่นะ
อ๋อยินดีมากเลยครับ
ผมก็ขอให้น้องหายไวๆครับแล้วก็กลับมาแข่งได้ให้ได้เหรียญได้เลยครับ
สาธุครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ